โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MiTa Kung นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Aurcus Online นะครับ วันนี้ผมจะมา พาทำ quest ลงเกรด9กันนะครับ นี่เกรด9อยู่ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเกรด8นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู โอเค เราต้องเอาชนะเกรด ไม่ใช่ เอาชนะบอสตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แต่ผมไม่สู้อะสู้ไม่ไหว โอเค ถ้าเราชนะได้แล้วให้เรามารับ quest นะครับ นี่ครับก็จะเป็นหินเกรด8ใบเกรด8นะครับ สำหรับใบเกรด8เอาไว้ครับซับพวกนี้เลยนะครับ โอเค แต่จะมีซับที่ดีกว่านี้นะครับ คือเป็นเกรด9ให้เรารับ quest นะครับ โอเค รับ quest มาแล้วใช่ไหมครับ ไปไหนต่อวะ ลืม ลงไปข้างล่างหรือเปล่า โอเค มารับ quest ตัวนี้ต่อนะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาจุด warp นะครับ โอเค แล้วให้เรามา map ตรงนี้นะครับนี่ 99 เวล 99 ถึง 100 เนี่ยครับ warp ไปเลย โอเคครับ นี่เห็นไหมจะมีรูปดาบตรง map อะตรงแผนที่อะ ให้เราไปตีครับ ตีพวกนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมเก็บหีบก่อน ตี5ตัวนะครับ ไล่ตบมันแป๊บ โอเคครับ ตีครบแล้วให้เรากลับเมืองเลยนะครับ กลับไปเมืองเลย ทักมาอย่างนอ โอเคครับ เสร็จแล้วเรามา quest ตัวนี้เลยนะครับ ส่ง quest นี่ เสร็จแล้วก็รับ quest เหมือนเดิมนะครับ ส่งๆรับๆอยู่นี่แหละ <laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอก โอเค เสร็จแล้วมันจะพาเรา warp มา map นี้นะครับ โอเค เราก็รับ quest ส่ง quest ตามที่มันพาไปเลยนะครับ โอเค ให้เรารับ quest ส่ง quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปคุยกับ NPC เสร็จแล้ว รับ quest ไปส่ง quest แล้วก็รับมาใหม่ โอเค สำหรับ quest นี้ให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่ อันล่างสุดนะครับ โอเค แล้วให้เรามาตีพวกนี้นะครับ ตีไปเลย โอเค เสร็จแล้วเรามาคุยกับ NPC เหมือนเดิมครับ รับ quest ส่ง quest คุยกับ NPC อยู่นี่แหละ <laughs> กว่าจะได้ลง โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอชวนจีเมน โอเคครับ <coughs> เสร็จแล้วเรากลับเมืองนะครับ โอเค รับ quest มาเลย ตอนนี้เราก็ได้ลง เอ้ย ไม่ <laughs> ยังไม่ได้ลง นี่ครับ เรารับ quest ตรงนี้ก่อน โอเคครับ เท่านี้เราก็ได้ลงเกรด9แล้วนะครับ นี่ บอสตัวนี้เลย ลงไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาลงบอสกันเลย เราออกที่แล้ว โอเค นี่นะครับก็จะเป็นบอสเกรด9 ยุ่งดีไหม มาดูนะครับ มันจะตีแรงมากเลยตัวเนี้ย โอ้โห <laughs> โคตรแรงเลย โอเค สำหรับบอสลงเกรด quest ลงเกรด9นะครับ ก็มีแค่นี้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละ บาย